สวัสดีครับวันนี้นะครับลูกค้าก็มาติดตัวกล้อง A200 นะครับเป็นรถกระบะ D-Max นะครับกล้องด้านหลังนะครับก็เราก็จะติดอยู่ด้านในนะครับตอนนี้ช่างปอนก็กำลังทำการรื้อเพื่อที่จะเดินชุดสายไฟตัวกล้องนะครับชุดสายไฟตัวกล้องเก่าของลูกค้านะครับเราก็จะทำการถอดออกนะครับตัวกล้องตัวใหม่นะครับเราจะติดอยู่ด้านในรถนะครับในกล้องนะครับก็จะมีตัวกล้องหลักนะครับแล้วก็กล้องด้านหลังนะครับแล้วก็มีชุดสายไฟนะครับสำหรับเดินชุดสายกล้องและก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งชุดกล้องด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแค่ยึดกล้องด้านหน้าแล้วก็เก็บชุดสายไฟนะครับ การติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวกล้องด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูการใช้งานนะครับเวลาเราเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับให้ทำการไปที่ตั้งค่า setting นะครับมาที่ Hotspot นะครับทำการเปิดนะครับพอเปิดนะครับจะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับมีชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่านอันนี้ผมก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับทำการเข้าแอปนะครับเป็นแอป 70mai นะครับนี่เลยครับ ทำการล็อกอินเข้าระบบเลยนะครับโอเคครับพอเข้ามานะครับจากนั้นนะครับทำการ กดบวกนะครับ แล้วก็ไปที่ หน้าจอนะครับกด ปุ่ม Hotspot ขึ้นมานะครับ พอเด้งมาหน้านี้นะครับให้กลับไปที่แอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับ จะมีตัวเลขนับถอยหลังให้กลับมาดูที่ตัวกล้องนะครับกดถูกนะครับ นี่ครับก็จะเป็นการ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เลย ครับก็สามารถเชื่อมต่อ แอปพลิเคชันนะครับผ่าน Wi-Fi ของตัวกล้องได้เลยนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุเราก็สามารถดึงไฟล์อัลบั้มตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟล์อัลบั้มให้เรานะครับประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นไฟล์กล้องหน้านะครับทำการดาวน์โหลด ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งตัวกล้องบันทึกหน้าหลังของตัว A200 ของ 70mai นะครับ นี่ครับตัวกล้องด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเราก็จะเก็บชุดสายให้เรียบร้อย อันนี้ก็รอเก็บชุดสายแค่ด้านข้างนิดหน่อยนะครับก็ลูกค้าคนไหนนะครับสนใจที่ติดตั้งตัวกล้องนะครับ ก็ทักมาสอบถามที่ร้าน Navaminshop ได้เลยนะครับสวัสดีครับ